ในการใช้ชีวิตของเราทุกๆวันนี้เนี่ยหลายคนก็รู้จักที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส แต่ก็มีไม่น้อยเช่นกันที่ทำโอกาสให้กลายเป็นวิกฤต นั่นก็แปลว่ามุมมองต่างๆ รวมถึงวิธีใช้ชีวิตเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตของเราอ้าวแล้วคนแบบไหนล่ะที่นำพาชีวิตตัวเองไปสู่ความชิบหายได้ มันก็มีคนที่ใช้ชีวิตโดยประมาทลักษณะต่อไปนี้ห้าลักษณะจะพาชีวิตตัวเองไปสู่ความชิบหายแน่นอน ลักษณะที่หนึ่งก็คือคบคนพาลและอยู่ในวงจรอุบาทมันมีคำพูดบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนั่นหมายถึงว่าเพื่อนฝูงที่เราอยู่ด้วยที่เรายอมให้เขานำชีวิตเนี่ยถ้าเราเจอคนไม่ดีนำชีวิตเราอันนี้นี่โอกาสเสี่ยงสูงละที่ชีวิตจะชิบหายแน่นอนแล้วถ้าเรายังอยู่ในวงจรอุบาทนี้หมุนวนต่อเรื่อยๆเช่นอยู่ในวงจรบ่อนพนันยาเสพติดทั้งหลายนะนักเลงเกเรไม่ทำมาหากินเอาแต่หาเรื่องชาวบ้านไม่พัฒนาตนเล่นเกมโต้รุ่งทุกวันทุกคืนอ่าอย่างนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในวงจรอุบาทและเตรียมตัวชิบหายได้เลยถ้าเพื่อนสนิทเราเป็นคนแบบนั้นจงให้สติเพื่อนว่าเราต้องเดินทางใหม่แต่ถ้าเขายืนยันจะไปทางนี้เราต้องเอาตัวออกห่างจากสนิทต้องกลายเป็นสนิทน้อยลงที่สำคัญคือเราต้องคบเพื่อนที่นำพาเราไปสู่ทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเรารู้ว่าทิศทางเดิมมันพาเราตกเหวแน่นอนลักษณะที่สองนะครับไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไมวันสำคัญของมนุษย์มีสองวันวันที่หนึ่งคือวันเกิดวันที่สองคือวันที่รู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไมเมื่อเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมเราก็คิดแต่ว่าอ๋อนะเกิดมาก็ใช้ชีวิตไปวันๆก็แล้วกันมันจะไม่มีเป้าหมายของตัวเองและไม่คิดถึงคนอื่นที่เขารอคอยความสำเร็จการมีชีวิตที่ดีของเราด้วยก็จะใช้ชีวิตเรื่อยๆเปื่อยๆผลาญเวลาผลาญเงินที่มีจนทำให้ตัวเองเนี่ยตั้งหลักชีวิตไม่ได้แม้จะอายุ สามสิบ สี่สิบ หลายคนก็ตั้งหลักไม่ได้เพราะว่ามันไม่รู้ความหมายของชีวิตกลายเป็นคนอยู่ไปวันๆทำตัวไม่ใช่เป็นเจ้าของชีวิตเหมือนไปเช่าชีวิตมาอย่างเงี้ยถือว่าล่มจมแน่ชิบหายแน่แต่ก่อนที่จะกลับไปฟังคลิปกันนะครับผมมีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า One Man Show จากการที่ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่การเป็นลูกจ้างและเป็นผู้ประกอบการที่สามารถนำพาบริษัทไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมรู้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียวองค์ประกอบสำคัญมากๆก็คือเรื่องของคนทั้งหมดนี้ได้ถูกถอดบทเรียนไว้ห้าสิบบทเรียนเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้และใช้มาห้าสิบกว่าปีจนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับสนนราคาหนังสือเล่มนี้แค่ สอ องร้อยแปดสิบห้า บาทนะห้าสิบ บทเรียนเฉลี่ยบทเรียนหนึ่งประมาณ ห้า บาทกว่าๆแล้วผมมั่นใจว่า ห้า บาทกว่าๆนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของทุกๆคนอย่างแน่นอนและถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสามารถกดเพื่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลยลักษณะที่สามเป็นคนที่เลือกความพึงพอใจระยะสั้นจนไปเจอความเจ็บปวดระยะยาวในที่นี้ก็คือเป็นคนที่ควบคุมตนเองไม่ได้เอาแต่อารมณ์ในการตัดสินใจไม่มีเหตุผลอะไรเลยอชอบเรื่องความสุขระยะสั้นๆเช่นหนีเรียนเล่นเกมมันสนุกมากไปเที่ยวสถานบันเทิงต่างๆดึกดื่นโต้รุ่งมันมีความสนุกมากพึงพอใจระยะสั้นทำงานก็ทำแบบลวกๆไม่เอาจริงเอาจังไม่ทุ่มเทให้สบายๆในเดือนนี้ในปีนี้แต่อีกสามปีห้าปีไม่มีความก้าวหน้าในที่สุดเราก็จะเจอความเจ็บปวดระยะยาวคนเราวันนี้อายุ ยี่สิบ สามสิบ ภาระอาจจะไม่เยอะแต่เมื่อไหร่ที่มีครอบครัวภาระเพิ่มขึ้นมาถ้าเรายังอยู่กับความพึงพอใจระยะสั้นไม่ได้เตรียมตัวเองให้มีชีวิตในระดับที่รับผิดชอบชีวิตคนอื่นได้ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าชิบหายแน่ลักษณะที่สี่นะครับขาดสำนึกรับผิดชอบในที่นี้ก็คือถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเราจะโทษคนอื่นตั้งแต่โทษพ่อแม่ปู่ย่าตายายโทษสังคมที่เราอยู่โทษโรงเรียนโทษบริษัทโทษเพื่อนร่วมงานโทษเศรษฐกิจโทษปัจจัยภายนอกหมดยกเว้นตัวเองไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้โดยหวังว่าทุกสิ่งนอกตัวจะดีขึ้นเนี่ยคนนี้ก็มีโอกาสที่จะชิบหายสูงหลายคนก็อาจจะสงสัยอ้าวแล้วถ้ามันเป็นความผิดของคนข้างนอกจริงๆอ่ะเราโทษคนอื่นไม่ได้เหรอเราไม่โทษคนอื่นแต่เรายอมรับความจริงว่ามาตรฐานของปัจจัยที่เราเกี่ยวข้องกับคนข้างนอกเนี่ยมันเป็นมาตรฐานนั้นมีโอกาสที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแต่กลับมารับผิดชอบที่ตัวเราก็คือทำตัวเราให้รู้จักเหลี่ยมมุมมุมมองที่ดีขึ้นและสามารถป้องกันเพื่อรุกไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องนี่คือความรับผิดชอบที่ผมหมายถึงลักษณะที่ห้านะครับไม่ยอมหาจุดเปลี่ยนหรือ turning point ให้กับตัวเองชีวิตคนเราไม่มีใครเป็นชีวิตขาขึ้นตลอดหรอกมันบางคนก็มีช่วงขาลงบางคนก็ลงสุดๆแต่ว่ามันมีคำพูดบอกว่ายามที่คนเราเจอวิกฤตสุดๆเนี่ยมันไปได้สองทางคือมันจะดิ่งลงเหวชิบหายไปเลยหรือ turning ไปสู่จุดที่มีชีวิตที่ดีแบบก้าวกระโดดในโลกนี้มีคนที่มีชีวิตสองลักษณะนี้ให้เห็นเต็มไปหมดเลยบางคนอยู่ในสลัมเดียวกันแท้ๆนะแต่ว่าเจอจุดเปลี่ยนชีวิตไปคนละทางเลยดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือไม่ว่าชีวิตทุกขณะนี้อยู่ในวงจรไหนถ้าวงจรกำลังดิ่งเหวอยู่เนี่ยเราต้องตระหนักรู้ได้สติเตือนตัวเองว่าเราต้องเปลี่ยนทิศทางมีจุดเปลี่ยนให้ได้ละเมื่อมีจุดเปลี่ยนเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่แตกต่างทำสิ่งที่แตกต่างจากเดิมนะพร้อมกับใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องใส่ความเชื่อเข้าไปว่า turning point จุดเปลี่ยนวันนี้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเดินทางไปจุดที่ก้าวหน้าขึ้นก้าวหน้าขึ้นเราก็มีชีวิตที่ดีได้ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปดีๆแบบนี้มีคุณค่ามีประโยชน์ที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะครับอย่าลืมช่วยผมกด subscribe ด้วยนะครับหลายๆคนดูแล้วก็ ยิ้มยิ้มแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ ช่วยกด subscribe ให้นิดนึงนะครับ